สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวช่อง อิสาน บ้านดงมูลนะคะ คลิปนี้เฮาสิพามาเฮ็ด หน่อไม้ส้มนะคะหน่อไม้ดองแบบแผ่นนะคะ คลิปก่อนนี้เฮากะเฮ็ดพาเฮ็ดหน่อไม้ส้มแบบเส้นเล็กๆนะแบบหน่อไม้ส้มขวดนะคะ คลิปนี้เฮาสิพามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มแบบแผ่นเอาไว้สำหรับแกงส้มหรือว่าแกงกะทินะคะ คิดอยากกินแกงส้มใต้ แต่ว่าหาซื้อหน่อไม้ส้มแบบแผ่นค่อนข้างที่ยาก ก็เลยดองกินเองพอดีกับเจอหน่อไม้มาตลาดก็เลยซื้อมา เฮาก็มาปอกหน่อไม้ก่อนนะคะ เราก็หั่นขอบมันออกก่อนนะคะ มันสิได้ปอก หน่อไม้สิได้ปอกง่ายๆ เราก็ตัดแต่ง ไอ้แข็งๆขอบๆออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็สิมาหั่นหน่อไม้เนาะค่ะเราก็ บ่ต้องหั่นบางนะคะ แล้วก็บ่ต้องหั่นหนามากถ้าบางเกินไป หน่อไม้มันก็สิบ่แซ่บว่าง่ายๆเวลาเราแกงส้มแบบนี้มันก็สิเส้นน้อยๆเกินไป แต่เราใหญ่เกินไปมันก็สิแข็งเราก็หั่น ประมาณนี้นะคะแกงส้ม แกงส้มแกงเหลืองภาคใต้นะคะ อร่อยอร่อยมากเลย ว่ามันใหญ่เกินไปเราก็ นี่ค่ะหาครึ่งดากแบบนี้ เอาความหนาพอดีเนาะค่ะบ่น้อยบ่ใหญ่ อันนี้ก็บ่ต้องผ่าครึ่งได้เลยเด้อค่ะ กะสิข้างบ้านก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อยนะคะ ก็ต้องทำใจ เพราะว่า อยู่ข้างบ้านเพิ่นบ้านเพิ่นมีแต่ วัยรุ่นเพิ่นก็สิเสียงดังจักหน่อยก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ค่ะ บางเที่ยค่ะมีเสียงเพลงเสียงหยังก็สิได้ตัดออกก็นี่ค่ะเสียงเว้าเสียงคุยก็ คัดเสียงออกแล้วเนาะค่ะ เราหั่นหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะเราก็สิเอาไป แช่น้ำค่ะ เราก็บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะค่ะเราก็เฮ็ดแค่ครอบครัวกิน เฮ็ดไว้กินแล้วก็มีเทิงหน่อไม้ส้ม ขวดและหน่อไม้ส้มแผ่น เสร็จแล้วเราก็โรยเกลือเนาะค่ะใส่เกลือ ลงไปบ่ต้องย้านเค็มนะคะเพราะว่าขั้นตอนต่อไปเราก็สิล้างน้ำออกอยู่นะคะ นี่นะคะ โรยเกลือลงไป เติมน้ำลงไปให้เต็มนะคะให้ท่วมหน่อไม้นะคะ หน่อไม้เราสิได้บ่ดำถ้าหน่อไม้ที่มันมีความคืนคักๆนี่เราก็แช่ไว้จัก2คืนนะคะให้น้ำคืนมันออกดีนี่เราก็สิแช่ไว้1คืนนะคะ ใส่เกลือลงไปอีกนะคะ คนให้น้ำเกลือเขาละลายนะคะแล้วก็ ทิ้งไว้1คืนนะคะเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกตินี่แหละค่ะแล้ว ครบ1คืนแล้วเราก็สิมา ล้างนะคะแล้วล้างแล้วก็ทำการ ดองหน่อไม้ต่อไปนะคะ ตอนนี้หน่อไม้เราก็ แช่น้ำเกลือไว้ได้1คืนแล้วเนาะค่ะ ก็สิมีฟองเห็นเขาเป็นฟองขึ้นนะคะเราก็สิเอามาล้าง น้ำเนาะค่ะล้างน้ำเกลือนี่แหละออก นี่หน่อไม้นิ่มนะคะแช่น้ำเกลือ เอามาล้างออกเนาะค่ะ ล้างหลายๆน้ำเลยเด้อค่ะ ให้ความเค็มในหน่อไม้กับความคืนที่เราใส่น้ำเกลือนะคะล้างให้ออก ล้างไปเลยค่ะ2น้ำ3น้ำ ถึงสิชิ้นใหญ่ก็นิ่มนะคะนี่แช่น้ำยิ่งแช่น้ำเกลือแล้วยิ่งนิ่ม เราล้างสามน้ำเนาะค่ะ เราก็สิเทกรองเอาน้ำออกนะคะ แล้วก็ เรากรองน้ำออกแล้วเราก็สิตั้งพักไว้แบบนี้นะคะ ผึ่งไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนดีก่อนนะคะเราจั่งไปเฮ็ดการ ดองต่อนะคะเนาะ นี่เราตั้งไว้ก่อนนะคะตั้งใส่ตะกร้าไว้แบบนี้แหละค่ะให้เขาสะเด็ดน้ำดีก่อนนะคะค่ะตอนนี้หน่อไม้เราก็สะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะเราก็สิมาดอง นะคะเราก็สิเอาใส่ ขวดโหลนี่เนาะค่ะ ดองลงไปเลยใส่ลงไปเลยในโหลนี้นะคะ อ่อนดีคักเนาะค่ะแช่น้ำเกลือแล้ว นี่เนาะค่ะน้ำนี่คือน้ำข้าวมาที่เรามาข้าว เราก็สิใส่ เกลือลงไปเนาะค่ะเกลือนี่เราสิบ่ใส่หลายเนาะค่ะเพราะว่าตอนเราแช่หน่อไม้นี่เราก็ใส่เกลือไปหลายแล้วนะคะมันก็ยังดูดความเค็มอยู่ในหน่อไม้อยู่เราก็สิใส่เกลือประมาณ2ช้อนชาเนาะค่ะ คนให้น้ำเกลือมันละลายก่อนนะคะ เรา คิดว่าเกลือมันละลายดีแล้วเนาะค่ะเราก็เอา มาใส่หน่อไม้เราเลยนะคะใส่กระปุกหน่อไม้เราเลย ใส่ไปให้ท่วมหน่อไม้เนาะค่ะเพราะว่าหน่อไม้มันสิได้บ่ดำ กระปุกพอดีนะคะ สำหรับกินเราก็เฮ็ดกินเราก็บ่ได้กินหลายเราก็เฮ็ดไว้กินเรื่อยๆยามเราได้หน่อไม้มาเราก็เฮ็ดไว้ ก็ปิดกระปุกเนาะค่ะเก็บไว้ในห้องครัวในอุณหภูมิห้องปกติเนี่ยแหละค่ะ อีกประมาณเดือนหนึ่งหน่อไม้ดองก็สิกินได้แล้วนะคะแล้วก็เก็บได้อีกโดนอีกเป็นปีนะคะเวลาเรากินเราก็หา ซอสหรือหาอิหยังเอาที่มันสะอาด หยิบออกเอาออกมาตักออกมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ปิดฝาไว้ให้มันสะอาดสะอ้านเหมือนคือเก่าเราก็สิเก็บไว้ใช้ได้โดนเนาะค่ะไว้ได้กินได้โดนเป็นปีเลย นี่ก็ปิดไว้เนาะค่ะ ดองไว้อีกประมาณจักเดือนหนึ่งก็กินได้แล้วเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้เป็นกำลังใจในเด้อค่ะ โอกาสหน้าสิหาคลิปดีๆมาฝากอีกเด้อค่ะ